السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
สั่นก็ต้องนับนิ้ว
ครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่พี่น้องที่รัก
ล้วงกระเป๋านับนิ้วนะฮะ
ทั้งในห้องส่งแล้วก็ด้านนอกนะครับ ครับวันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ขึ้นเวทีใหญ่ระดับ
อืม ครับ
ชาติ
โอ้
มิฟตาห์นี่ถือระดับชาตินะครับเพราะว่ามันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งคือมิฟตาห์ทั่วแผ่นดิน
อืม
ฉะนั้นแล้ว ผมจึงกล้าพูดว่า งานของเราเป็นงานระดับชาติ
โอ้
นะครับ
ครับอืม
ผมนึกอยู่แล้วว่าเวลาที่เราจะมาพูดเนี่ยผมนึกในใจนะก่อนที่ผมจะขึ้นมาเนี่ย ถ้าผมขึ้นหลังจากเช็คยายาเนี่ยผมตาย ผมตาย เพราะว่า ผมเนี่ยเข้าเรียนมิฟตาห์ปี 33 แต่ผมรู้จักกิตติศักดิ์ของท่านเชคยายาเนี่ย
อืม
สมัยที่ผมไปช่วยงานแต่งที่เป่งนะบ้าน
กิตติศัพท์เป็นยังไง กิตติศัพท์เป็นไง
โอ้โห
โอ้โห
น้ำไหลไฟดับอะลิงหลับอะ
ลิงหลับ
นะคนนี้แน่นอนสุดๆของมิฟตาห์ระดับหัวกะทิของมิฟตาห์นะครับเรื่องการพูดนะครับการลงคุณค่านี่สุดยอด เมียคนเดียวครับก็ยังยืนยันว่าเป็นเมียคนเดียวนะครับ มีฮะ <laughs> โอเคครับ
ผมก็แก้ข่าวนิดนึงครับผมก็เมียคนเดียวฮะ
โอเคครับ
เผื่อเมียดูอยู่
เอาผมช่วยแก้ข่าวนะครับท่านประธานโตหรือว่าท่านอิหมัมมุฮัมมัดนะครับ ท่านยัง
ครับ
มีภรรยาอยู่คนเดียวนะครับ
ครับ
คนที่สองคนที่สามจะตามมาอินชาอัลลอฮ์ครับผม
โอ้โห อวยพรกันดีจริงๆเลยใช่ไหม
ครับ อย่างที่
มี
เชคยายาได้เกริ่นไปนะครับโอ้โหภาษาอาหรับผมก็ฟังอยู่พักนึงอะ ในใจก็คิดแล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปเนี่ยผมต้องแปลให้ฟังแน่
พอจะแปลได้ไหม แปลเลยแปลเลย
คิดทีนึงไม่แปลละ แปลเองแล้วกัน เยอะแยะไปหมดเลยของคนนี้ระดับมืออาชีพจริงๆนะครับแล้ววันนี้ผมได้รับเกียรติจากทางสมาคมแล้วก็ คณะผู้จัดนะครับก็ให้มีโอกาสได้มาขึ้นทอล์กในหัวข้อ ใครตาส ไอประเด็นใครตาสเนี่ย
อืม
หลังจากที่ผมคุยกับท่านอิหมัมเนี่ย
อืม
ผมคิดอยู่ เฮ้ย ใครบัญญัติคำนี้ขึ้นมา ใครตาส โอ้โหตอนนี้ต้องปรึกษาอาจารย์กู
อ่า
search เข้าเลยปั๊บตาส แปลว่าอะไร
อืม
ตาสเนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น TASTE นะครับ แต่ถ้าเป็นบาลีสันสกฤตมันจะแปลว่ารสชาติ
โอ้ โอ
ก็แสด้งได้ ถึงว่า มิฟตาเนี่ยการเรียนปอเนาะเนี่ย ใครมันจะมีรสชาติมากกว่ากันหรือใครมันเจ๋งมากกว่ากันในสมัยผมก็จะเป็นใครจ้าบมากกว่ากัน
โอ้ อ่า
แล้วสมัยถัดมาก็ใครเฟี้ยวมากกว่ากัน
อ่า
สมัยถัดมาอีกใครสุดมากกว่ากัน
แสดงว่าแปลไม่เหมือนกับผม
ครับ
ตาร์ทนี่ผมจะแปลว่าใครตดดังกว่ากัน
โอเค อันนี้ออกอากาศไหมครับ ออกอากาศจะออกอากาศไหม
ไป180%ทั่วโลก
เรียบร้อยครับไม่มีเซ็นเซอร์นะครับตัวใครตัวมันนะครับครับ ก็แสดงว่า คำบัญญัติในการที่จะการใช้ talk ในครั้งนี้ก็คือการเรียนปอเนาะหรือชีวิต story ในการเรียนปอเนาะเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละเวอร์ชั่น มันก็ไม่เหมือนกันนะครับผมมาเนี่ยผมโชคดีอัลฮัมดุลิลละห์ผมได้เรียนถึง2ตุลาอีกคุยเลยผมคุยทับเช็คเลยนะผมเรียนทั้งท่านอาจารย์ประเสริฐมหมัดนะครับอัลมารุมท่านอาจารย์ประเสริฐมหมัดนะครับจุฬาราชมนตรีของเราขอรอยาคำนะครับจุฬาคนที่1นะครับส่วนคนที่2ก็คือท่านอาจารย์อรุณบุญชมนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ผมถือว่าผมก็เป็น ในรุ่นของผมก็ตาสกว่าไหมอ่ะ
อ่า
ผมเรียน2ตุลานะ ใช่ใช่นะครับครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับฉะนั้นแล้วผมมาในช่วงที่มิฟตาห์กำลังพัฒนาไปในเรื่องของ การก่อสร้างนะครับผมมานี่ผมมาหมดยุคของปอนอไม้
ครับ
มาเปลี่ยนแปลงมาเป็นปูน
อืม
นะครับทีนี้พอเปลี่ยนแปลงจากปอนอไม้เป็นปูนจากปอนอกลายเป็นหอพัก
อืม
มันก็ทำให้เราเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนรุ่นใหม่ที่มองว่า เฮ้ยเราดูเด็กหอเว้ยเราไม่ใช่เด็กปอนอเว้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่
อืม
เด็กของมิฟตาห์ทุกคนจะมีความคิดอยู่เสมอว่าเฮ้ยไปเรียนที่ไหนเรียนปะเนาะปะเนาะไหนปะเนาะมิฟตาห์เราจะพูดอย่างนี้เสมอแม้กระทั่งทุกวันนี้ผมส่งลูกมาเรียนนะมีหลานมาเรียนผมก็จะบอกให้ไปปะเนาะมิฟตาห์เราก็ยัง ยึดในคำเดิมของเราว่าเราคือเด็กปะเนาะเราไม่ใช่เด็กหอ นะครับ
อืม
เรื่องราวต่างๆเนี่ยมากมายนะครับอย่างเช่น
ครับ
เชคยายาท่านอาจารย์ยายาแล้วก็ท่านพี่ศิษย์พี่ได้กล่าวให้พวกเราฟังนะครับมันก็มีเรื่องราวมากมายแต่ตรงเนี้ยณตรงเนี้ยผมมองไปข้างล่างเนี่ยผมก็เห็นโจทย์เยอะแยะมากมายเนี่ยท่านเชคอาจารย์ท่านศิษย์พี่ผมเนี่ยท่านอาจีอาลีนี่ก็เป็นหนึ่งผมว่าวันนี้ก็คงจะมีการเปิดใจพูดกันเลยนะ
อืม
<laughs> วันนี้ก็ต้องขอมา กับพี่น้องที่อยู่บริเวณงานนะครับว่าการท้องหรือการพูด ขอตกลงว่าเราไม่มีดราม่านะครับก็คือเราพูดเพื่อที่จะให้บรรยากาศมัน ดำเนินไปสบายๆอย่าเครียดเพราะว่า
อืม
อะไรที่มันผ่านมาแล้วมันแก้ไขไม่ได้
อืม
นะครับอะไรที่แล้วก็มันแก้ไขไม่ได้มีแต่มาให้ซึ่งกันและกันนะครับ
ครับอืม
ฉะนั้นแล้วเด็กปอเนาะก็เป็นวัยรุ่น ในเวอร์ชั่นหนึ่ง ก็เป็นคนคนหนึ่งเป็นเด็กที่มาจากร้อยพ่อพันแม่
อืม
นะครับเมื่อมาอยู่ด้วยกันเนี่ย ท่านคิดว่าความคิดมันหลากหลาย
อืม
นะความคิดมันหลากหลายไอ้คนหนึ่งมาจากพ่อพ่อเลิกกับแม่ไอ้คนนึงมาแม่เลิกกับพ่อไอ้คนอยู่กับโต๊ะอีกคนนึงก็อยู่กับกี้มารวมกัน
อืม
นะเหมือนกินอาซูรอ บูโบเนี่ยไหม จับไอ้นู่นโยนไปจับถั่วใส่ไปใส่ฟักทองใส่แล้วใส่แล้ว กวนไปกวนมากวนมากวนไปอร่อยเฉยเด็กบ้านนอกเหมือนกันนะครับพอเรามาอยู่ด้วยกันความคิดหลากหลายมันเข้ามานะครับผมได้จากที่นี่ ครึ่งชีวิตกว่า นะครับเพราะผมมาเรียนที่นี่ตอนอายุ 19นะครับ
อืม โอ้
ผมมาเรียนไม่ใช่ว่าผมอยากมาเรียน อันนี้พูดก่อนเลยนะครับ ผมจบมัธยมแล้วผมก็ไปทำงาน แต่สิ่งที่เป็นจุดประกายที่ผมจะต้องมาเรียนมิฟตาห์เพราะหนึ่ง มะผมจะบ่น
อืม
พ่อเป็นครูลูกมันเป็นโจรกระบนอย่างเงี้ย
อืม
พ่อเป็นครูลูกมันก็เป็นโจร
อืม
ก็บ่นอยู่อย่างเงี้ยไอเราเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็กนะครับทำงานแล้วตอนนั้นทำงานแล้ว ความที่ขอโทษนะครับใช้คำว่า รำคาญมะ ไปมะ
อืม
จะส่งก็ส่งไปไปจะไปเรียนไหนก็ไปแล้วมึงจะไปไหนแม่เราสนทนากับเราดีใจลูกจะไปเรียน ผมจะลงใต้ ผมจะไปให้พ้นกรุงเทพไปเลยเพราะเราอยู่ในชีวิตกรุงเทพผมรู้แล้วว่าเมื่อจบมัธยมแล้วมาเรียนเนี่ย
อืม
เมื่อทำงานเนี่ย สังคมมัน กรุงเทพมันก็เป็นที่รู้กันนะครับผมก็ไม่อยากอยู่กรุงเทพแล้วผมอยากลงใต้ไม่เอาไม่อยากให้ไปไกลเกินไป
อืม
นะครับโอเคงั้นผมไปปอเนาะท่าอิฐ นะครับตอนนั้นท่านอาจารย์ยะยาลาติฟียังอยู่ คุยไปคุยมาได้ไม่นานยังไม่ไปส่งเรียนอาจารย์ยะยาเสีย อัลลอฮฺอักบัรนี่คือเป็นตักเดชที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งให้ผมนั้นมาเรียนมิฟตาห์
อืม
นะครับเพราะสาเหตุที่ผมไม่มาไม่ ได้คิดอยากจะมาเรียนมิฟตาห์เนื่องจากว่าตอนนั้นสมัยนั้นวัยรุ่นยุคผม ละแวกบ้านผมจะมาเรียนที่นี่เยอะ
อืม
แล้วผมไม่ชอบไปไหนที่มีคนในกำปงตัวเองอยู่
อืม
นะครับเมื่อเราจะไปเป็นหัวมังกรเราต้องไป ให้ไกลไปเลยนะครับ เราอย่าไปเป็น หางมังกรเราต้องเป็นหัวมังกรให้ได้ฉะนั้นผมต้องฉีกมาให้ได้แต่สุดท้ายแล้วอัลลอฮ์ตักเดชให้ผมมาเรียนที่นี่ก็อัลฮัมดุลิลละห์สิ่งแรกที่ผมมาเจอคืออาจารย์อุมัร
อืม
มาผมมาเลย
อืม
ฝากลูกด้วยนะเนี่ยกลัวมันจะเรียนไม่จบอย่างนั้นอาจารย์มัดพูดมาคำหนึ่ง เพราะว่า แม่รู้ตัวลูกตัวเองเป็นไงมันอร่อยใช่ไหม
อืม
ไม่กลัวคนนี้มันจบอยู่แล้วอย่างนั้นมันก็จบสรุปแล้วเรียนไปเรียนมา12 ปี
อืม
อยู่กับอาจารย์ ครูซบเรานะคุณครูซบ
แสดงว่าชิมแล้วใช่ไหมถึงรู้ว่าอร่อย
ก็คืออยู่ไปเรื่อย
แสดงว่าไม่ฉลาดอยู่ที่มานมาก
ไม่ใช่หลาแบบเช็คก็พูดแบบพูดไปนะอันนี้มันออกอาการนะครับ <laughs> ก็คือมีความผูกพันที่นี่ผมเรียนจบที่นี่ชั้นอาลีผมก็ออกไปทำงานพอออกไปทำงานพอไป รู้สึกว่าการทำงานมันไม่ work ก็กลับมาอยู่กับครูซบต่อก็อยู่เนี่ย ไปไปมามาไปไปมามันผูกพันกับโรงเรียนไปเองอยู่จนกระทั่ง
อืม
คนในบ้านดอนรู้จักผมหมด
นะอืม
นะครับโอเค แล้วไอ้เรื่องที่ตาร์ท คือเมื่อเราเรียนเราเรียนมากๆเนี่ยวิทยายุทธเรามันจะล้ำเลิศ
โอ
นะ
้
แต่นะ ดวงดูอาเนี่ยเราเรียนกันฝึกฝนกันเรียนจนกระทั่งอ่านดูอาเนี่ยกล้วยทั้งเครือเนี่ยลอยขึ้นมายันสามได้อะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห
เคยไหมครับเคยไหมครับ หอพักเราอยู่ด้านนี้ บ้านอาหรับอยู่ด้านนู้นปลูกกล้วยไว้ปลูกมันสำปะหลัง วันดีคืนดีกล้วย ลอยขึ้นไปเป็นเครือเลยนะครับอันนี้ ผลดีของการเรียนฮะ ว่า ความที่เรานั้นทำไมความที่เรานั้นฝึกฝนวิทยายุทธนะฝึกฝนจนกระทั่งเก่งนะครับ กล้วยลอยเป็นเครือเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นไม่นานนี่ผม มีโอกาสถ้าบ้าน ท่าน ยีรีนะครับบางยีของเรานะครับจะเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่ศูนย์รวมของเด็กมิฟตาฮ์ทั้งหมด นะครับส่วนใหญ่เราก็จะไปดูทีวีที่บ้านนั้น
อืม
นะครับ จะเป็นเรื่องหนังเป็นหนังการ์ตูนเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วสิ่งที่มิฟตาฮ์ คนที่เป็นครูสอนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะขาดไม่ได้ก่อนที่จะออกไปสอนหนังสือ จะต้องไปแวะไปบ้านบังยีรีของเราก่อนนะครับฮัจญีอาลีของเราก่อน
อืม ครับ
เพื่อไปดูดราก้อนบอล
โอ้
ยุคตัสสมัยนั้นคือวัยรุ่นสมัยนั้นคือต้องดูดราก้อนบอลก่อนไปสอนกุรอาน
อืม
เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นยุคผมเลยด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ นี่เราจะดูกันเป็นครูแล้วยังไปดูหนัง การ์ตูน
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งแล้วครั้งหนึ่ง ผมมีโอกาส ไปนั่งกิน โอเลี้ยงบ้านบางยีรีนะครับนั่งไปนั่งมาพอดีบางยีเขาก็เกริ่นออกมาว่า เฮ้ยเมื่อคืนยุบ ไม่รู้เป็นอะไร นะครับเพราะปกติเนี่ย ทางบ้านฮัจญาลีกับบ้านอาจารย์ดำของเราเนี่ยอาจารย์เขาจะช่วงตีหนึ่งตีสองอาจารย์เขาจะลงมาไฟฉายมาฉายตามต้นไม้ดูแลนู่นดูแลนี่นะ วันหนึ่งคืนนั้นยีดีบอกว่าแม่เมื่อคืน ขโมยเข้าบ้าน ไอ้เราเนี่ยนะ แวบ แวบในใจแล้ว ชิปแล้วสิงานนี้สงสัยยีรู้แน่เลย แม่มันมาลักปลาแรดเรา บอกปลาแรดบอกปลาแรดบางยีเขามีตัวไซส์ขนาดนี้นะครับปลาแรดปลาสวายเผือกปลาอะไรของเขาเนี่ยนะ ก็ทีมงานก็โคมข้ามโคมข้ามน้ำเอาบางยีก็ตะโกน ขโมยขโมย วิ่งไป วิ่งไปวิ่งมาแตกตื่นกันหมดไอ้คนที่ดูต้นทางอันนี้ผมเล่าเหตุการณ์นะมีคนมาเล่าให้ผมฟังนะครับเขาอยู่นู่นอยู่ชั้นสองมอง ไอ้คนดูเหตุการณ์ไม่บอกไงว่าบางทีเขาอยู่ข้างล่างนะครับเรียบร้อยบางทีก็เล่าแก ด้วยผมเข้าใจนะว่าแกรู้อยู่ในใจว่า มึงเนี่ยพวกมึงกันแหละนะครับแต่แกด้วยความเป็นศิษย์พี่แกก็บอกว่า เสียดายนะจับมันไม่ได้ขโมย บางว่าแม่งมันต้องเป็นพวกลาวแน่เลยมันทิ้งสโรงไว้เนี่ยต้องลาวคนงานแคมป์คนงานแน่เลยแต่มีสโรง สโรงจะเป็นใครได้อะ <laughs> ผมคิดว่าลาวคงไม่ใส่สโรงนะครับอันนี้ก็ต้องขอมาร์คบางยีนะครับ ที่มาพูดเรื่องนี้อันนี้ถือว่ามันผ่านไปแล้วก็ขอมาร์คกันไว้นะครับก็เป็นเรื่องเป็นตาสอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่เรา เอาไปใช้กับชีวิตประจำวันเอาไปเล่าให้ลูกหลานฟังแล้วเราก็คิดว่าไอการลักขโมย ในความเป็นจริงเราไม่ใช่อาชีพหรือว่าไม่อยากลักไม่อยากขโมยแต่มันคือความสนุกในวัยของมัน นะครับ ถ้าเราพูดถึงมิฟตาห์สิ่งที่เราจะ นึก หรือลืมไม่ได้นั่นคือ เวลาหิว นะครับเด็กปนทุกคน ตั้งแต่สมัยรุ่นพี่รุ่นผมแล้วก็มารุ่นหลังผมเนี่ยจะนึกออกเลย มีอยู่ร้านหนึ่ง ที่เป็น หัวใจของเด็กมิฟตาห์ เป็นที่พึ่งเสมอ กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่าย นะครับ เอาละจ้า แต่ละจ้า นี่ครับ เราพอปุ๊บขึ้นมานี่เด็กปนทุกคนจะนึกออกเลย เธอเอาอะไรจ้า ผมพอสั่งปั๊บเส้นเล็ก เล็กสดยินเปื่อยอะไรก็ว่าไป พอสั่งปุ๊บจะนั่งปั๊บก๋วยเตี๋ยวลงโป๊ะเฮ้ย นี่มัน professional สุดยอด มาได้ยังไง นะครับ แค่เราสั่งในขณะที่เรายืนสั่งนะครับเรายืนสั่งว่าเราจะเอาเส้นเล็ก พอเราจะหย่อนก้นลงที่นั่งปั๊บก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วอ่ะพี่น้อง นี่สุดยอดผมถือว่าสุดยอดผมถึงว่าเป็น ไฮไลท์เป็น ของคอมพิวเตอร์แล้วไม่มีแล้วโลกเนี่ยผมมามองแล้วโลกเนี่ยไม่มีแล้วนอกจากมิฟตาห์ที่เดียวผมว่าปนอื่นก็ไม่มี นะครับแล้วก็เป็นที่พึ่งสำหรับเด็กของเราทั้งหลายจริงๆนะครับ
ครับ ซุบฮานัลลอฮ์
หมดแล้ว
ซุบฮานัลลอฮ์
อ๋อเหรอนี่ครั้งแรกนี่ตื่น คือผมยังไม่ไปไหนเลยผมยังไม่นึกอะไรโพยนี่ที่เต็มเลยยังไม่ออกมาเลย
เริ่มมีรอบสองรอบสอง
โอเคครับไม่เป็นไรครับ
รอบสอง
ก็ฝากไว้รอบแรกครับครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
เอาแล้วครับขอ